สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาไปพายเรือคายักกันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง ก่อนออกเดินทางตุนเสบียงน้ำกันก่อนค่ะ สวนพฤกษศาสตร์ระยองตั้งอยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งปั่นจักรยาน พายเรือคายัค ล่องเรือชมธรรมชาติ ไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ เสียแค่ค่าทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ใส่เสื้อชูชีพพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้ค่ะ
อืม
แค่พายออกจากฝั่งมาได้นิดเดียว ก็เจอกับความสวยงามของทุ่งดอกบัวแล้วค่ะ ระหว่างที่พายสวนทางกับเพื่อนร่วมทางที่กำลังพายกลับ พอได้ยินทักว่าทางค่อนข้างไกล ไปกลับเกือบ สี่สิบ นาที
<laughs> โอ้โห
เรานี่อยากจะเลี้ยวหัวเรือกลับเลยค่ะ ดอกบัวบานสะพรั่งสุดสายตาจริงๆค่ะ
รักสู้ๆใช่ใช่ใช่
สองข้างทางจะมีธงสีเขียวผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ ว่าบริเวณไหนบ้างที่เป็นจุดที่เราพายเข้าไปได้ค่ะ
บัวสวยเนาะมันดีนะมันมีแดดมันก็เลยแบบ
ถึงแล้วค่ะ สะพานรักเสม็ด จุดถ่ายรูปเช็คอินยอดฮิตของที่นี่
ไปลอดตรงไหนตัว นู่นแหละนะตรงระวังศีรษะนู่นนะ ช้าๆไปช้า
สามารถนำเรือเข้าไปจอดแล้วขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆบนสะพานได้นะคะ
ๆหัวโขกนะ เออ สวย ไปหาที่ร่มๆจอดเถอะแล้วค่อยถ่าย ขวาหน่อยขวาหน่อย
ยิ่งพายลึกเข้ามายิ่งเจอกับความสวยงามของธรรมชาติค่ะ สวนพฤกษศาสตร์ระยองเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศบนพื้นที่กว่า สามพันแปดร้อย
อืม
ไร่
หืม
ไฮไลท์ของที่นี่คือป่าเสม็ดดึกดำบรรพ์ค่ะ
เออ
ซึ่งเป็นเสม็ดขาวผืนสุดท้ายของภาคตะวันออกที่มีความอุดมสมบูรณ์
เฮ้ยวันนี้สวย ตรงไหนอะ ยังไม่มีอะไรอะ ยังไม่มีอะไร
ป่าเสม็ดที่นี่ได้รับฉายาว่าเป็นป่าเสม็ดพันปีค่ะ
เดี๋ยวหา ขวา ซ้าย ซ้าย
นอกจากป่าเสม็ดแล้วที่นี่ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชพันธุ์ต่างๆ
โอเค ตรงเนี้ยไหมโอ้ยกำลังร่มเลย
โดยเฉพาะพืชท้องถิ่นที่เจอไม่ได้ง่ายๆในเมืองไทย และใกล้สูญพันธุ์กว่า สี่ร้อยชนิด
ตรงไหนร่มๆค่อยจอด เออ อืม หาร่มๆเถอะ
บริเวณนี้เต็มไปด้วยแพหญ้าหนังหมาค่ะ แพหญ้าหนังหมามีลักษณะเป็นแพหญ้าขนาดใหญ่ที่ลอยปกคลุมผืนน้ำ
โอ้โหนี้สวย ตัวเครื่องบินมาอีกแล้วอะแต่ไม่เจอ
ธรรมชาติของที่นี่อุดมสมบูรณ์มากจริงๆค่ะ
หืม
ไปทางธงเขียวจะเข้าไปธงแดงมันก็แสดงว่าขับออก
อ๋อเขากลัวว่าเราหลงแล้วมั้ง
ระหว่างที่พายเรือจะเห็นเครื่องบินบินผ่านบ่อยมากค่ะ
มีเตรียมตัวนะใส่เสื้อแขนยาว
แดดที่นี่ค่อนข้างแรงเลยค่ะ
แม่งร้อนชิบเป๋งเลย
อย่าลืมทาครีมกันแดด ใส่เสื้อแขนยาว พกหมวก พกน้ำมากันด้วยนะคะ
อ๋อ นี่ไงธงเขียว ขวาขวาขวา เราจะดักซุ่มโป่งชาวบ้านเรา
ตอนนี้เริ่มรู้สึกร้อนจนทนไม่ไหวแล้วค่ะ
คนอื่นเขาไปไหนต่อไหนแล้ว
เลยต้องหาที่หลบมุมพักดื่มน้ำเติมพลังกันสักนิด
โรแมนติกอ่ะ โอเค
ดอกบัวที่นี่คือสวยจึ้งจริงๆค่ะ อดใจไม่ไหวต้องถ่ายภาพสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึก ถึงดอกบัวจะสวยและอยู่ใกล้แค่ไหน ก็ไม่ควรเด็ดมาเป็นพร็อพนะคะ เก็บแค่ภาพถ่ายไว้เป็นความทรงจำกันดีกว่าค่ะ
นั่นน่ะสีส้มมาห้ามไป
อ๋อ
หนทางอีกยาวไกล ออกเดินทางกันต่อค่ะ
อ๋อสงสัยไปเดินอ่ะ แต่ว่ามันห้ามไป
อืม จุดถ่ายภาพ แวะไหม
ไม่เขาห้ามเข้าไป
บริเวณนี้มีธงสีส้มที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ควรพายเรือเข้าไปค่ะ
อ๋อ นี่ใกล้ๆตรงนี้ตัว
นั่นน่ะมันเป็นทางเดิน
อืม ติด
เราว่าอาจเป็นเพราะน้ำข้างในค่อนข้างลึก
มันบัวมันก็ยังบานอยู่นะตัวเนาะแม่งทนว่ะ
ดอกบัวทั้งสีม่วงและสีชมพูแข่งกันบานสะพรั่งรับแสงแดดเลยค่ะ
เออ แดดขนาดนี้มันหุบหมดแล้วเนี่ย อืมอืมรอบไปทางจักรยาน
เจอป้ายทางออกแล้วรู้สึกมีแรงฮึดค่ะ
อืมหืมเออทางไหนอะ
ทุ่งดอกบัวที่นี่สวยและแปลกกว่าทุ่งดอกบัวที่เราเคยเห็นค่ะ
ไปซ้ายไหม
เพราะทุ่งดอกบัวที่เราเคยไปมาถ้าเจอแดดขนาดนี้จะหุบไปแล้ว
อ้าว แล้วบอกนักท่องเที่ยว นู่นนู่นนู่นเขาพายกันอยู่ตรงนู้น
แต่ดอกบัวที่นี่ยังบานแฉ่งสู้แสงแดดอยู่เลยค่ะ
อืมตรงนี้ดอกเยอะ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาถึงจุดนี้ จำไม่ได้ว่าเราพูดคำว่าโอ้โหสวย
ฝรั่งญี่ปุ่นอะไรเขา
ไปแล้วกี่รอบ
อืมอือหือแต่มันเก็บภาพได้หมดอะตัวเออโคตรใหญ่พายเลียบพายเลียดเลียดบัวอ่ะช่วยก่อน
พายเรือไปแวะชมความสวยงามของดอกบัวออกนอกเส้นทางกันไปหน่อยค่ะ พอมารู้ตัวอีกที ก็ต้องพายเรือทวนกระแสน้ำกระแสลมกลับออกมากันค่ะ
อืม เห็นว่าเขาก็หาจุดร่มๆถ่าย
เราว่าการได้ออกมาพายเรือในวันหยุดก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีค่ะ
ก็ถ้า เช้าๆน่าจะอากาศดีเนาะ อ้าวทำไมมี ก็แล้วแต่ว่าจะเอารอบไหน อ้าวเหรอ
ถ้าใครไม่สะดวกพายเอง ที่นี่มีบริการรับจ้างพายด้วยนะคะ
อ๋อตัวนี้เขาจ้างพาย จ้างพายมั้ง หาที่หลงแล้วร้อนด้วย เออ ให้เรือเขาไปก่อน เดี๋ยวนั่งเรือเขาไปก่อน
ระหว่างทางจะเจอเรือยนต์วิ่งผ่านเป็นระยะค่ะ ต้องชะลอแล้วปล่อยให้เรือยนต์ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อืม ให้เขาไปก่อนไง
พายเรือที่นี่ไม่ต้องกลัวเหงาค่ะเพราะมีเพื่อนร่วมทางพายสวนกันไปมาตลอด
ให้เขาไปก่อน เออ
ถึงแม้แดดจะแรง แต่พอได้ปล่อยใจไปกับความสวยงามของธรรมชาติ ให้เวลาได้เดินช้าลง ก็ทำให้เราหายเหนื่อยล้าจากความร้อนของแดดไปได้ค่ะ
ตัวมาทางซ้ายหน่อยทางขวาเป็นดิน
เสียงเครื่องบินดังชัดเจนมากค่ะ ได้ยินทีไรนึกว่าเสียงเครื่องบินทิ้งระเบิดสงครามโลก จนเกือบเผลอลืมตัวกระโดดลงจากเรือหาที่หลบระเบิดอยู่หลายรอบ
อืมดอกบัวใหญ่ใหญ่
โห แสบไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเรือมาอีกแล้ว กระเพื่อมแน่ เบา
ถ้าใครไม่สะดวกพายเรือคายัค จะใช้บริการเรือยนต์ก็สะดวกดีค่ะ เพราะมีเจ้าหน้าที่คอยนำทางให้ความรู้ และพาเข้าไปในจุดลึกๆที่เรือคายัคเข้าไปไม่ถึง
คนนั้นเขาบอกว่าเขากินใช่ปะ
อืม
เราต้องกลืนเข้าไปอ่ะเพราะเขาอะจ้ำอย่างเดียวแต่เราเนี่ย
อืม ใช่
บริเวณนี้สองข้างทางมีต้นมะข้าวมะแกงลิงขึ้นเยอะมากค่ะ
ข้าวหม้อแกงลิง
หืม
หม้อข้าวหม้อแกงลิง เนี่ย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 
เออ
ห้อยลงมา
ตอนนี้รู้สึกร้อนจนแสบผิวไปหมดแล้วค่ะ และดูเหมือนหนทางยังอีกยาวไกล ดังนั้นบึดจ้ำบึดกันค่ะ เหมือนจะเริ่มเห็นจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ
เครื่องบินบินตลอดเลยวะตรงนี้นะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ